สวัสดีครับผม วันนี้อยู่กับศิริเจริญนะครับ ของเจส้มนะครับ แล้วๆฝนจะมาแล้ว ข้าวโพดไม่ต้องกลัวนะครับ ยกเว้นว่าตกหนักๆมาเลยถึงจะกลัวนะครับ แต่แบบว่าตกมา ปล่อยๆไม่ต้องกลัวนะครับ เกี่ยวได้ชอนุชอุดมการช่างนับสำหรับหัวบิด ทางด้านรถเกี่ยวก็ศิริเจริญนะครับ พบกับตู้นอนนะครับ ฮะ สิริ
สิริเกษตร สิริอะไรวะ
สิริในโทรศัพท์อะ <laughs> ฉันรักเธอสิริไม่ใช่นะครับตัวเดินไฮดรัสนะครับ
หาความรู้ไปสั่งไม่ได้เรื่องเลย
ตัวเดิน23นะครับเครื่องยนต์ อีซูซุนะครับ ไหลแล้วไหลแล้วไหล โอ้ย โอ้ย มีคนอยู่ไหมเนี่ยพี่เอ
ไม่มี คนขับเขาโดดลงมาเมื่อกี้นี้
โอ้มีอยู่โอ้รถไหลนะครับ เกือบตกคลองไปแล้ว
แม่จะทำงานอย่างเดียวเลยอ่ะ
<laughs>
โอ้จะไปอย่างเดียวเลยอ่ะ
อันนี้ของตาส่งเขาหยอดพันอะไรพ่อ รู้ไหม อ๋อไม่ใช่ของตาส่งอ่ะ
อันนี้เหมือนพันเหมือนแปลงที่แล้วไหมเหมือนแปลงนู้นไหม
อันนี้ก็ไม่ค่อยได้นะครับ ต้นมันเตี้ยแต่ว่าฝักก็โอเคอยู่
แต่ อันเมื่อกี้ต้นสูงเนาะ
วันนี้พี่เอมาเป็นเด็กติดรถนะครับ ช่วยเขากลางมือ
กลางมือ
<laughs> เอา นี่นะครับพอเอาไว้อันนั้นไว้นั่นแหละเวลาข้าวโพดมันล้ม
อะไร ไม่ล็อกเหรออะไรอย่างนี้เลย
แค่นี้แหละ
เอาเหรอ
นี่นะครับวิธีการเกี่ยวที่ถูกต้อง ต้องเอาเคียวมานะครับ <laughs> ไม่ใช่ใช่ไหม
พ่อก็พูดล้มมาเนี่ยเมื่อเช้า
เครื่องยนต์ของอะไร อีซูป่ะ 6BG1 เหมือนรูนเลย
เครื่องยนต์ก็ เป็นสตรีก็ ตัว
<laughs> แคมบาวโตป่ะพี่เอ
วางโต
พี่เอรถขวางเข้าหรือเปล่า
เอาแล้ว ยังไม่มีขับกลับบ้าน
พี่เอจอดรถขวางทางกันนะครับ
ติดลมนี่นะ
รถอะไรติดลงครับลุง
ครับ
อ้าว
ดึงขึ้นมาแล้วเอ้า
นี่แหละ เดินไฮดรัสนะครับ <laughs> โอ้ยฝน โอ้วิ่งเกี่ยวเลยนะครับ เกี่ยวไว้ซะนะ ไม่ไว้ไม่ได้นะเดี๋ยวฝนมาแล้ว มืดมาเลยนะครับ ผักจะได้เลยนะผักดีอยู่นะ ผักจะได้นะแต่ว่าต้นมัน ไม่ค่อยสูงนะครับ มีล้มด้วยนะครับตรงนี้ โอ้ วิ่งตามรถเกี่ยวไม่ทันเลย ข้าวโพดไหลดีเนี่ยดูดิ ใช้ได้เลยนะครับ มาแล้ว รถลากมาแล้วนะใช้6 ล้อ ของเสียน้อยนะครับ คนเก็บสายก็ สาวเอาสาวเอานะครับนู่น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  คนเก็บสายนะครับ ยังเก็บไม่ทันนะครับ พุ่งดีมาก
โอ้ ครับ
มาไล่ พี่เอรถ <laughs> โอ้ดูข้าวโพดพุ่งนะครับ สิริเขาก็จะเหมาะ เกี่ยวพืชไร่นะครับ ถามว่าข้าวเกี่ยวได้ไหมก็เกี่ยวได้นะเพียงแค่เปลี่ยน หัวนะครับแต่ว่าเขาเหมาะ พืชไร่มากกว่านะครับ แล้วก็ราคาก็ไม่แพงอย่างที่คิดนะครับสำหรับศิริเจริญนะครับ ของเจ๊ส้มมันบอกว่าตอนนั้นซื้อมาเพียงแค่ 1.6 ล้านนะครับ ประมาณ 1.6 ล้าน 1.7 ล้าน ถือว่าถูกมากนะเกี่ยวกับ รถอู่อื่นทั่วไปนะครับ รถลากนี่ก็รายได้ดีเหมือนกันนั่นแหละ ลากตันละ 150 บาทนะครับ เดินทางไปก็ประมาณ 20 กว่ากิโลนะครับ เสียงดังดีมาก <laughs> ไป อ้าว เจออะไร โซ่หลุด โอ้โซ่หลุดนะครับ โซ่หัวบิดหลุด
แล้วหลุดเหรอ
หลุดได้ไงอ่ะ ตามโคน ใส่ยากไหมเนี่ย โอ้ซิ่งจนโซ่หลุดเลย <laughs> สเตอร์หลุด เดี๋ยวไม่ทันฝนนะครับ อ๋อ
โอ้โหเจ็บ
นี่นะครับเหมือนกะเลื่อยยนต์นะครับคล้ายๆกัน ระบบการทำงานนะครับ เสร็จแล้ว โอ้ใส่ยากเหมือนกันนะครับ โอเค แต่ยังไม่ลงล็อกดีแต่ว่าเดี๋ยว เดินหน้าเข้าเดี๋ยวมันจะเข้าล็อกเองนะครับ เข้าหรือเปล่า ไม่เข้าอ่ะ อีก โอเค ไปเกี่ยวต่อนะครับ โอ้โหวิ่งเกี่ยวเลยอ่ะ ถามว่าวิ่งเกี่ยวแบบนี้ก็ ข้าวโพดไม่ได้ออกนะครับ นี่นะเม็ดไม่ได้แดงนะไม่มีเม็ดแดงออกนะครับ ถือว่าแน่นอนมากสำหรับ สิรินะครับ โอเคครับก็วิดีโอชุดนี้จบไปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณนะครับผมทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามให้พี่เอสายทำมาหากินด้วยนะครับสวัสดีครับ